ทุกคน ทุกคน วันนี้ไปตลาดไปได้หอยท้ายเภามา นี่ หอยท้ายเภามา 250 เหรียญฮ่องกง ตัวนี้มันอ้าปากเฉยๆ มันยังไม่ตายนะ ตัวหนักมากเลย ซุมเจ้าเอ๋ย ตัวใหญ่บอก วะ เต็มอมมือเลย ข้อยจะไปย่างกิน เอาไปย่างกิน อู้ ตัวนี้ก็บักหนักๆ เลย จะไปย่างก่อนเด้อ และตอนนี้โบก็ได้เอาหอยท้ายเภามาใส่ในเตาอบไร้น้ำมันนะคะ เอาเข้าไปแล้ว เตาอบก็จะดำๆ หน่อย เพราะว่าใช้งานมานาน ปิดเตาอบไปเลย รู้สึกว่าเตาอบหม่องนี้ส่องบ่เห็นหอยเลยเนาะ ใช้ความแฮงไฟสุดๆ เลย แล้วมาเบิ่งกันตอนหอยสุกเด้อ โบสิเฮ็ดให้มันพอแต่อ้าซื่อๆ นะ ปากหอยอ้าซื่อๆ แล้วจะมากินเลย โอเค และตอนนี้ปากหอยก็เริ่มอ้าแล้ว เปิดออกมาดูเลย อุ้ย หอมมากเลย ปากหอยอ้าพอดีสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินหอย เอาไปจัดใส่จานกินกันนะคะ โอเค แล้วตอนนี้ก็จัดหอยท้ายเภาใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย สามี open for me ได้ไหม อุ้ย ตัวใหญ่มาก open มาก็จะประมาณนี้ โอเค เรามาชิมกันเลยว่าหอยท้ายเภารสชาติจะอร่อย และก็สมกับราคาที่แพงมากหรือไม่เอ่ย มาชิมกันเลยค่ะ นี่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก หวานมากซุมเจ้า หวานมากเลยค่ะ หอยท้ายเภาอร่อยสุดๆ ขอบอก สมกับราคาที่แพงมากๆ ซื้อมา สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดตัวนี้ในราคา 150 เหรียญฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ตกเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่นะสามี 106 150 200 เอ้ย 150 เหรียญฮ่องกงดอลลาร์ ตกประมาณเท่าไหร่เนาะ 700-800 บาทนี่แหละ ซุมเจ้าเอ้ย 700-800 บาท ก็พอกินอยู่ บ่แพงเนาะ โอเคอยู่ แซ่บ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  หอยท้ายเภาเด้อพี่น้อง หอยท้ายเภา เอามาย่างสุกเรียบร้อยแล้ว ให้มันอ้าปากนิดๆ เนาะ สิมาแกะกินเด้อ สามี open for me นะ กินหอยท้ายเภาครั้งแรกในชีวิต หอยทะเลเด้อ อู้ พุ้นนะ กิโลหนึ่งก็บักแพงๆ เด้อนี่เด้อ นี่ เบิ่งเข้าปาก เดี๋ยว take out this way นี่ เข้าปาก หวานมาก สมเป็นหอยที่แพง และอร่อยที่สุด อร่อยมากๆ เลยซุมเจ้า หอยท้ายเภา แซ่บที่สุดในโลก นี่ กินครั้งแรกในชีวิต โอเค บ๊ายบาย